ว่ากันว่ารอยยิ้มสามารถเปลี่ยนวันที่แย่ๆให้เป็นวันที่สดใสได้นะคะ เพียงแค่เรายิ้มนิดเดียวก็สามารถส่งต่อมอบพลังให้แก่คนรอบข้างได้แล้วค่ะ และเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับรอยยิ้มของเรามากยิ่งขึ้น เราจึงจำเป็นจะต้องดูแลสุขภาพช่องปากของเราอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยเฉพาะการดูแลรักษาฟัน เพราะฟันจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่จะเพิ่มความมั่นใจให้แก่รอยยิ้มของเราได้นะคะ การจัดฟันคือการรักษาความผิดปกติการเรียงตัวของฟัน รวมไปถึงการช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ฟันดีขึ้น แถมยังลดความเสี่ยงในการเกิดฟันผุได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น การจัดฟันยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับรอยยิ้ม เสริมสร้างบุคลิกภาพได้อีกด้วยค่ะ หลายๆ คนก็คงกังวลและสงสัยใช่ไหมคะว่าการจัดฟันนั้นดีหรือไม่ดี ใช้เวลาในการจัดฟันนานแค่ไหน ราคาแพงหรือไม่ และที่สำคัญทำไมเราจึงจะต้องจัดฟัน หลากหลายคำถามที่ทุกท่านสงสัย วันนี้รายการ Say Hi สายสุขภาพ จะพาทุกท่านไปไขข้อสงสัย โดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดฟันนะคะ ลองไปฟังเลยค่ะ
ค่ะการจัดฟันนะคะก็คือการแก้ไขการเรียงตัวที่ผิดปกติของฟันนะคะรวมไปถึงการสบฟันที่ผิดปกติค่ะซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากทั้งตำแหน่งของฟันบนล่างเนี่ยผิดปกติหรือว่าในบางครั้งอาจจะมีสาเหตุมาจาก ความสัมพันธ์ของขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างที่ผิดปกติร่วมด้วยค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดฟันนะคะก็จะเป็นการที่เราจะแก้ไขเพื่อให้ได้ฟันที่เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ของฟันบนล่างที่เหมาะสมนะคะสามารถใช้งานได้ก็คือบดเคี้ยวได้ดีมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ยังได้รอยยิ้มที่สวยงามมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนทำไมเราต้องจัดฟันนะคะก่อนอื่นหมอก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าลักษณะของการสบฟันที่ปกติเป็นยังไงนะคะการสบฟันปกติเนี่ยก็คือจะมีฟันทุกซี่เรียงตัวชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบนะคะไม่มีช่องว่างไม่มีการหมุนนะคะ ความเอียงของฟันทุกๆซี่เนี่ยเหมาะสมนะคะค่ะแล้วก็มีการสบฟันหลังที่ดีนะคะแล้วก็มีฟันบนคร่อมฟันล่างทั้งฟันหน้าแล้วก็ฟันหลังค่ะ ถ้าจะพูดถึงประเภทของการจัดฟันนะคะถ้าจะแบ่งตามการเริ่มเกิดความผิดปกติของการสบฟันเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น3ช่วงนะคะก็คือการป้องกันการเกิดการสบฟันผิดปกติช่วงที่2ก็คือการสกัดกั้นการสบฟันผิดปกติที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะและช่วงที่3ก็คือการแก้ไขการสบฟันผิดปกติในช่วงฟันแท้ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะที่เป็นการป้องกันการสบฟันผิดปกติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมักจะพบในชุดฟันน้ำนมหรือว่าชุดฟันผสมนะคะ โดยที่มักจะเป็นทันตแพทย์ที่ตรวจพบโดยบังเอิญจากการที่ คุณแม่หรือผู้ปกครองอะค่ะพามาตรวจฟันเป็นระยะนะคะ เช่นอาจจะพบว่าเด็กเนี่ยมีการดูดนิ้วหรือว่าใช้จุกหลอกเป็นระยะเวลานานๆจนถึงช่วงที่ฟันหน้าน้ำนมหรือฟันหน้าแท้ขึ้นนะคะ ซึ่งนิ้วหรือว่าจุกหลอกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ขัดขวางไม่ให้ฟันหน้าเนี่ยเคลื่อนมาสบกัน ก็จะส่งผลให้เกิดการสบฟัน หน้าสบเปิดได้นะคะ ซึ่งอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติทันตแพทย์เขาตรวจพบก่อนเขาอาจจะแนะนำให้เลิกดูดนิ้วหรือว่าเลิกใช้จุกหลอก กรณีที่เลิกไม่ได้ทันตแพทย์อาจจะ ทำเครื่องมือที่จะช่วยเลิกนิสัยแบบนี้ได้ค่ะ สำหรับการจัดฟันในแต่ละช่วงอายุที่ต่างกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าอันเมื่อกี้ก็คือเป็นการป้องกันการเกิดการสบฟันผิดปกติ ถ้าในช่วงที่ 2 กรณีที่มันเกิดการสบฟันผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว อย่างเช่นมีฟันหน้าล่างสบคร่อมฟันบนบางซี่นะคะ เราอาจจะมีการที่จะแก้ไขตำแหน่งฟันให้ได้การสบฟันที่ปกติ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดปกติของ โครงสร้างกระดูกขากรรไกรตามมาในอนาคตนะคะ ซึ่งช่วงนี้บางทีอาจจะเป็นผู้ปกครองที่เป็นคนตรวจพบเจอแล้วก็พาเด็กมาที่จะปรึกษากับทันตแพทย์ค่ะสำหรับช่วงที่ 3 ก็จะเป็นการแก้ไขการสบฟันในชุดฟันแท้ที่เป็นการแก้ไขการสบฟันทั้งหมดเลย เพื่อให้ได้การสบฟันปกติอย่างที่หมอได้เล่าไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ซึ่งในหลาย ๆ กรณีที่มีการสบฟันที่ผิดปกติที่เนื่องมาจากโครงสร้างขากรรไกรผิดปกติเนี่ยก็จะมีการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรในช่วงระยะเวลานี้ด้วยค่ะ
โอ้โฮฟังดูแล้วการจัดฟันนั้นสำคัญไม่น้อยเลยนะคะ ว่าแต่การจัดฟันนั้นมีแบบไหนบ้างคะ ขั้นตอนการทำอย่างไร และหลังจากจัดฟันแล้วเรามีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
สำหรับการเตรียมตัวของการจัดฟันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือแนะนำให้ผู้ปกครองอะค่ะพาบุตรหลานหรือว่าผู้ป่วยที่รู้สึกว่าต้องการจะปรึกษาจัดฟันนะคะก็คือให้แนะนำมาปรึกษากับทันตแพทย์จัดฟันก่อนนะคะ เพื่อที่จะประเมินดูเบื้องต้นว่าเรามีการสบฟันผิดปกติยังไงบ้างนะคะ โดยที่เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยทันตแพทย์ก็จะมีการซักประวัติถามสาเหตุที่ว่าทำไมถึงอยากจะจัดฟันนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจประเมินทางคลินิกนะคะ บางทีก็อาจจะมีการถ่ายภาพรังสีนะคะ เพื่อร่วมประเมินแล้วก็วินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ทันตแพทย์เนี่ยตรวจประเมินทุกๆด้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการ อธิบายถึงความผิดปกติที่ตรวจพบนะคะ แล้วก็จะอธิบายถึงแผนการรักษาคร่าวๆให้กับผู้ปกครองแล้วก็ผู้ป่วยฟังนะคะ เพื่อที่จะไปตัดสินใจว่าต้องการที่จะรักษาหรือไม่ หลังจากที่ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ป่วยตัดสินใจว่าต้องการจะจัดฟันแล้วนะคะ ก็จะมีการถ่ายภาพรังสี ถ่ายภาพนอกปาก ถ่ายภาพในปากนะคะ อาจจะมีการพิมพ์ปากหรือว่าสแกนฟันนะคะ เพื่อที่จะไปวางแผนการรักษาโดยละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเมื่อได้แผนการรักษามาแล้วเนี่ย ก็จะนัดผู้ป่วยและผู้ปกครองเนี่ยมาคุยแผนการรักษาในกรณีที่มีการรักษาหลายทางเลือกนะคะ แล้วก็จะคุยตกลงวางแผนการรักษาร่วมกันนะคะ เมื่อเลือกแผนการรักษาได้เรียบร้อยเนี่ยทันตแพทย์ก็จะส่งตัวผู้ป่วยไปตรวจช่องปากนะคะ แล้วก็เตรียมช่องปากก่อนที่จะเริ่มจัดฟันค่ะ โดยที่การเตรียมช่องปากเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการอุดฟันที่ผุนะคะ การรักษาโรคเหงือกอักเสบนะคะ หรือปริทันต์อักเสบ รวมไปถึงการรักษาอื่นๆที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่น รักษารากฟันหรือว่าฟันคุดถอนฟันคุดก่อนนะคะ ซึ่งพอเตรียมช่องปากเรียบร้อยแล้วเนี่ยในกรณีที่เป็นแผนการจัดฟันที่ต้องมีการถอนฟันร่วมด้วย บางครั้งอาจจะส่งไปถอนฟันก่อนที่จะเริ่มรักษา หรือว่าอาจจะมีบางกรณีที่อาจจะมีการถอนฟันระหว่างการรักษาก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับระยะเวลาในการจัดฟันจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละรายไปเลยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะคะ ถ้าในรายที่การรักษาซับซ้อนมากขึ้นก็อาจจะระยะเวลานานขึ้นค่ะ ปัจจัยที่จะทำให้การจัดฟันประสบความสำเร็จมันอาจจะมีได้หลายๆปัจจัยนะคะ อันแรกก็คือในเรื่องของการปรึกษาทันตแพทย์เฉพาะทางด้านการจัดฟันนะคะ เพราะว่าทันตแพทย์เฉพาะทางด้านการจัดฟันเนี่ยก็คือจะมีการอบรมนะคะ มีการเรียนอย่างเป็นระบบมานะคะ สามารถประเมินวางแผนการรักษาได้อย่างครอบคลุมนะคะ ปัจจัยที่2ก็คือในเรื่องของความร่วมมือของตัวคนไข้เองนะคะ ที่จะใส่เครื่องมือให้ได้ตามที่คุณหมอกำหนดนะคะ หรือว่าบางครั้งที่จะต้องใส่อุปกรณ์เสริม เช่นการดึงยาง หรือว่าการใส่เครื่องมือนอกปากนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบในการใส่นะคะ มันถึงจะทำให้การจัดฟันเนี่ยประสบความสำเร็จขออีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือ หลังจากจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการคงตำแหน่งฟันที่เราจัดแล้วอย่างดีนะคะ ซึ่งอันนี้การคงตำแหน่งฟันที่จัดแล้วเนี่ยหลายๆคนคงจะได้เคยได้ยินว่าเราต้องใส่รีเทนเนอร์นะคะรีเทนเนอร์คือเครื่องมือที่จะช่วยคงตำแหน่งฟันที่เราจัดเอาไว้อย่างดีแล้วนะคะ ไม่ให้มันคืนกลับไปยังสู่สภาพก่อนการจัดฟันค่ะ ซึ่งระยะเวลาของการใส่รีเทนเนอร์เนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละรายนะคะ ซึ่งคุณหมอจัดฟันก็จะเป็นคนแนะนำเองว่าต้องใส่นานแค่ไหน แล้วก็มีหลายๆกรณีที่ว่าอาจจะต้องใส่ไปตลอดชีวิตนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฟันเคลื่อนกลับตำแหน่งเดิมค่ะ จริงๆแล้วการจัดฟันเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าฟันตัวเองมีปัญหา ทั้งอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้งานบดเคี้ยวนะคะ สบฟันผิดปกติ ฟันสบกระแทก เคี้ยวแล้วเจ็บปวด อันนี้ก็ควรที่จะลองมาปรึกษาดูนะคะ ว่ามีสาเหตุจากอะไร ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการสบฟันผิดปกติเนี่ย ก็จะสามารถแก้ไขด้วยการจัดฟันได้นะคะ หรืออาจจะเป็นกรณีที่รู้สึกว่าฟันไม่สวยนะคะ ยิ้มแล้วไม่มั่นใจ เป็นเรื่องของบุคลิกภาพ อันนี้ก็สามารถมาปรึกษาในเรื่องของการจัดฟัน เพื่อที่จะทำให้ฟันมีการเรียงตัวที่ดีขึ้น มีความมั่นใจในการยิ้มนะคะค่ะ
เห็นไหมคะว่าการจัดฟันนั้นนอกจากจะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับรอยยิ้มของเราแล้ว ยังช่วยเสริมบุคลิกภาพด้วยนะคะ ซึ่งการจัดฟันนั้นจำเป็นจะต้องทำโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น โดยคลินิกทันตกรรมของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เรามีทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะทางหลายท่าน ที่พร้อมให้บริการดูแลฟันของท่านอย่างปลอดภัยค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Say Hi สายสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย